เกินตัวเหมือนสมัยก่อนๆเพราะว่ามันคนเป็นหนี้ 90% อ่ะ หนี้ 90% ไม่ใช่น้อยนะ 90% เนี่ยเพราะว่าปล่อยกู้กันมามากไง สวัสดีอาจารย์กฤษว่าไงนะเข้ามากันแล้ว นะจัดมา
ใคร
นี่ไงอาจารย์กฤษเนี่ยเขาเข้ามา
อ๋อนึกว่ารู้จักกับท็อป
เขาชอบเข้ามาถามเขาถามเขาประจำนะอาจารย์คนนี้ นะเขาเข้ามาดูดวงประจำนะ เอาเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์
แล้วเขาเป็นอาจารย์อะไรอ่ะ
ผมมีเงินเข้าไหมครับเดี๋ยวดูให้นะขอบคุณนะครับนะสำหรับ
เขาสอนอะไรอ่ะเขาเป็นอาจารย์อะไร
ไม่รู้มันน่าเป็นหมอดูแล้วมั้ง อาจารย์กฤษเห็นรู้ใช่ไหมว่ามีเงินเข้า9เหรียญเนี่ย โหอาจารย์กฤษวันนี้มาพร้อมกับดวงดีนะเนี่ยนะไพ่9เหรียญขึ้น
ใครเข้ามาแล้วนะคะ
นะ
User AJO สิริกรฝากกดเคาะใจเคาะจอกดแชร์ด้วยนะคะ ใครจะถามดวงนะคะหนึ่งของขวัญต่อหนึ่งคำถามเฉพาะเจาะจงค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ถามครั้งละหนึ่งคำถามนะคะ
ขอบคุณนะครับ5ดอกกุหลาบนะอาจารย์กฤษนะ เข้ามากันแล้วก็จัดดอกกุหลาบจัดหัวใจส้มหรือจัดหมูเด้งเข้ามาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะตอบคำถามให้ นะถ้าไม่จัดถือสละสิทธิ์เองโดยอัตโนมัตินะครับนะเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์ จัดของขวัญเข้ามา 9,999 ชิ้นนะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ ไหนจะภัยโรคระบาด ภัยเศรษฐกิจ แล้วก็ภัยทางการเงิน นะหลายๆอย่างมันรวมรุมเร้าเข้ามา ตอนนี้ไอ้นี่โรคติดต่อเนี่ยมันเป็นปอดอักเสบนะ
คุณไก่ปีนี้จะขายตึกแถว
ผมเชื่อไหมว่า
พี่เชื่อไหมว่าดาวอังคารถอยหลังผมงาน
ดาวอังคาร
ไม่ค่อยดีเลย
สวดคาถาเงินล้านครับถ้างานไม่ดีให้สวดคาถาเงินล้านเอาไว้ให้หนุนดวงด้วยคาถาเงินล้าน
เมื่อกี้ข้างบนน่ะมีคนถามแต่รู้สึกว่าจะไม่รู้
เขาไม่ได้ส่งอะไรให้ก็หมดภาระหน้าที่การตอบคุณกิตไปสวดคาถาเงินล้านนะสมจิชามินาสังสิโมพระมาชมหาเทวานสเพยคาปรายันติพระมาชมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม
เออ นาสังสิโมพระมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญ ลาโภภวันตุเม มิเตภาวุหติพุทธมา
มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเส
อุ ทายา เวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาเสเวรทาสา
เวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
เวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสวาโหม เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร ตอนนี้เปิดพร้อมกันนะคะ
ก็
AJO สิริกรกับอจุดท็อปนะคะ User เปิดพร้อมกัน2 User นะคะ
อาจารย์กิตสด
เข้ามา ที่ User O สิริกรบ้างนะคะ